สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สองทับหนึ่ง วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องการพัฒนาความรู้สึกเชิงจำนวนเกี่ยวกับการคูณนะคะ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเขียนเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่าสังเกตดีๆ โจทย์ข้อนี้ไม่ต้องคำนวณ มาดูนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูสี่ข้อนะคะ มาดูข้อที่หนึ่ง หกสิบเอ็ดคูณสอง กับ หกสิบเอ็ดคูณห้านะคะ จำไว้เลยนะคะ ยิ่งคูณตัวเลขมาก คำตอบก็จะมากใช่ไหมคะ ทีนี้ หกสิบเอ็ดคูณสอง มากกว่าหรือน้อยกว่า หกสิบเอ็ดคูณห้าคะ คูณสองก็จะต้องน้อยกว่าใช่ไหมคะ นักเรียนก็เติมเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ หกสิบเอ็ดคูณห้า ส่วนข้อสอง ห้าคูณสามสิบสอง มากกว่าหรือน้อยกว่า สามคูณสามสิบสองคะ สามสิบสอง เหมือนกันเลยนะคะ แต่ ห้า กับ สาม คูณเลขยิ่งมาก จำนวนก็จะมากขึ้นใช่ไหมคะ แสดงว่าข้อนี้ ห้าคูณสามสิบสอง ต้องมากกว่า สามคูณสามสิบสอง นะคะ นักเรียนก็เติมเครื่องหมายมากกว่าลงไป ส่วนข้อที่สาม ยี่สิบเจ็ดคูณหก กับ ห้าคูณยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ด เหมือนกัน แต่จำนวนหลังไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือ หก กับ ห้า ใช่ไหมคะ ทีนี้ หก มากกว่าหรือน้อยกว่า ห้า คะ มากกว่านะคะ แสดงว่า ยี่สิบเจ็ดคูณหก มากกว่านะคะ ห้าคูณยี่สิบเจ็ด ส่วนข้อสี่ สี่คูณห้าสิบสี่ กับ ห้าสิบสี่คูณสี่ อ้าว เลขเหมือนกันเลยข้อนี้ แสดงว่าเท่ากับนะคะ นักเรียนก็เติมเครื่องหมายเท่ากับ ลงไปเลยนะคะ มาดูตัวอย่างในข้อสองนะคะ ในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกันต่อเลยนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน สังเกตดีๆ โจทย์ข้อนี้มีหลายคำตอบ ให้เลือกตอบเพียงจำนวนเดียว มาดูข้อที่หนึ่ง สิบห้าคูณสอง น้อยกว่า สิบห้าคูณ คูณอะไรคะ สิบห้าคูณสองต้องน้อยกว่าใช่ไหมคะอ่าข้อนี้คุณครูตอบสิบห้าคูณห้านะคะ เพราะว่าสิบห้าคูณสองจะต้องน้อยกว่าสิบห้าคูณห้า ข้อที่สอง เจ็ดคูณสี่สิบสี่มากกว่าสี่คูณ สี่คูณอะไรคะน้อยกว่าเจ็ดคูณสี่สิบสี่เติมตัวเลขใดก็ได้ที่น้อยกว่าสี่สิบสี่ก็คืออย่างเช่นคุณครูเติมอ่า สี่คูณสิบนะคะ ข้อที่สาม สี่คูณอะไร นะคะ น้อยกว่า เจ็ดคูณสามสิบเอ็ดเติมตัวเลขใดก็ได้ค่ะ ที่น้อยกว่าเจ็ดคูณสามสิบเอ็ดอย่างเช่นคุณครูเติมสอง นะคะพอจะทำได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างอีกหนึ่งหน้าให้นะคะเชิญรับชมได้แล้วค่ะ เรามาดูตัวอย่างในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะคะกันต่อนะคะข้อสามเติมคำตอบอย่างน้อยสามคำตอบนะคะ มาดู ข้อที่หนึ่งเขียนจำนวนสองจำนวนคูณกันมีผลคูณเท่ากับห้าสิบ อะไรคูณกันได้เท่ากับห้าสิบคุณครูก็จะเขียนอย่างเช่น ห้าสิบ คูณหนึ่ง ยี่สิบห้า คูณสอง และ นะคะและ ห้าคูณสิบนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คือห้าสิบนะคะให้เขียนมาสามจำนวน ข้อที่สอง เขียนจำนวนสองจำนวนคูณกันที่มีผลคูณมากกว่ายี่สิบห้าเราต้องมากกว่ายี่สิบห้านะคะอย่างเช่นครูเขียน เก้าคูณสิบ เจ็ดคูณสิบเอ็ด หกคูณห้า ทั้งหมดนี้นะคะเป็นคำตอบที่มีผลคูณมากกว่ายี่สิบห้านะคะพอจะทำได้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูการบ้านวันนี้กันเลยค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดและหนึ่งร้อยแปดสิบสองค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ